สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วเรามาชมหลักหน่วยล่างนะคะ ที่อาจารย์จะนำเสนอในเวลานี้นะคะในวันนี้เลยนะอาจจะลงเย็นสักหน่อยนะ เพราะว่าอาจารย์ไปธุระนะคะ เพิ่งจะกลับมาแล้วเดี๋ยวไว้ชมกันค่ำคืนนี้นะแล้วก็อาจจะเป็นชมต่อวันพรุ่งนี้เช้า อาจารย์อาจจะลงคลิปสายนะคะพรุ่งนี้นะอาจจะเป็นหลักสิบล่างตามมาติดๆเลยนะคะเอาในคลิปนี้เอาหลักหน่วยล่างไปก่อนนะ มีทั้งหมด2สูตรนะคะ อาจารย์จะทำแค่2สูตรนะคะ2สูตร เดี๋ยวมาดูที่ตัวสูตรกันก่อนนะคะ สูตรจะมีตามนี้เลยนะคะเราจะใช้หลักหมื่นนะคะบวก10ล่าง2ครั้ง บวกร้อยครั้งที่1บวกหน่วยครั้งที่2บวก1คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก1บวก2บวก1บวก2แล้วก็บวก1จะมีทั้งหมด6หลักนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็6หลักเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก64นะคะ64เฮ้ยออก14นะคะ อาจารย์พูดผิดนะคะ1เอาตั้งแต่ออก14นะคะงวดนี้เลยนะเดี๋ยวเราลองมาแกะงวดที่อาจารย์ทำมาตั้งแต่14ตรงนี้เลยนะคะ14แล้วก็มาดูงวดที่ออก18นะคะ18มีหลักหมื่นนะคะเราก็มีที่หลักหมื่นหนึ่งตัวก่อนนะคะ คือเลข0 0ตรงนี้ตามนี้เลยนะคะ0บวกกับ10ล่างนะคะ2ครั้งคือเลข1ตรงนี้2ครั้ง1 2ครั้ง แล้วก็มีร้อยครั้งที่1กับหน่วยครั้งที่2ร้อยครั้งที่1เลข3หน่วยครั้งที่2ก็เลข8นะมี3แล้วก็มี8แล้วก็ตรงนี้เป็น1คงที่นะคะตัวสุดท้ายนี่เป็น1คงที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองบวกดูนะคะ1บวก1เป็น2 2บวก3เป็น5 5บวกกับ8นะคะก็เป็น13 3บวก1เป็น4นะคะตัวแรกเราจะบวกที่1ก็4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10แล้วก็0บวก1ได้1นี่นะคะ4 5 7 8 0 1ออก จาก18ก็เป็นที่14นะคะ14ต่อมา ก็เป็นงวดที่2เลยนะคะลองดูอีกงวดหนึ่งนะคะต่อเนื่องกันเป็นงวดที่2พอ14เราก็มาดูหมื่นกับ10ล่าง2ครั้งหมื่นก็เลข8 10ล่าง2ครั้งก็เลข1 8 1ตัวแล้วก็1 2ครั้งนะคะแล้วก็เป็นร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1นะคะร้อยครั้ง 1ก็เป็นเลข8นะคะเลข8วางไว้แล้วก็ หน่วยครั้งที่2และ1คงที่หน่วยครั้งที่2เลข5 1 1คงที่นะคะเลข1คงที่เลข5แล้วก็1คงที่8 1 1นี่เป็น10นะคะเป็น18 8บวกกับ5ก็เป็น13 3บวก1ก็เป็น4นะคะได้4เหมือนกันนะคะก็เดินไปเหมือนกันเลยเหมือนกับสูตรที่1งวดที่1นี้ ก็ออกมาที่4 5นะคะเนี่ย4 5ตรงนี้1 4ตรงนี้4 5ก็มาที่เลข5ที่เป็นหลักหน่วยนะคะเลข5ที่เป็นหลักหน่วย2งวดนะคะ ต่อมาก็มาดู ผลเลยนะคะผล17นะคะก็มาที่เลข7 29ก็เลข9นะคะ70ก็มาที่เลข0 69เลข9 23ก็เลข3นะคะ79ก็เลข9 90เลข0 83เลข3นะคะ38เลข8 95เลข5 57ก็เลข7นะคะ82เลข2 83เลข3ค่ะ36เลข6 92เลข2ตรง30ก็เลข0นะคะงวดที่แล้ว57ก็เลข7นะคะพอมางวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ ลองมาแกะดูเอา2งวดนี้เลยนะคะงวดที่19กับงวดที่20นี่นะคะ ตรงออกที่30ก่อนนะคะ30 30มาดูหมื่นก่อนเลยนะคะหมื่น เลข4นะคะ เลข4มาวางเลยนะคะแล้วก็มี10ล่างนะคะตรงนี้เลข3นะคะมี2ครั้งนะคะ2ครั้งแล้วก็เป็น ร้อยครั้งที่1เลข9นะคะเลข9มาวางต่อไปเลยนะคะแล้วก็เป็น หน่วยครั้งที่2นะคะหน่วยครั้งที่2เลข1นะคะเลข1วางอีก1ครั้งนะคะ1ครั้งแล้วก็1ตรงนี้คือ1คงที่นะคะ8 4กับ3เป็น7 4กับ3เป็น7และ7กับ3ก็เป็น10หมดไปเลยนะคะหมดแล้วเลข9บวก1เป็น10บวกกับ1ก็เป็น11และเลข1นะคะ1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7แล้วก็7บวก1เป็น8นะคะก็เป็น57มาที่57แล้วเราก็มาแกะงวดที่เราจะใช้จริงเลยนะคะก็มี หลักหมื่นนะคะที่เป็นเลข9แล้วก็10ล่างที่เป็นเลข5นะคะ เลข9นี่1ตัวนะคะเลข5ก็2ตัวนะคะ ตรงนี้เป็นเลข5นะคะ เลข9เลข5ต่อมาร้อยครั้งที่1นะคะตรงนี้เลข6นะคะ แล้วก็หน่วยครั้งที่2เลข5เลข5แล้วก็เป็น1คงที่นะคะ ตามนี้นะคะ5กับ5เป็น10ก็เป็น19นะคะ3ตัวนี้เป็น19เอา9บวกกับ6นี่ก็เป็น15 5บวกกับ5ก็เป็น10นะคะหมดไปเลยนะคะเอา1มาตั้งเลยนะคะ1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7และ7บวก1เป็น8ได้เลขเดียวกับ สูตร งวดของวันที่19นี่เลยนะคะที่ออก57เนี่ยเป็นเลขเดียวกันเลยนะคะต่อมาลองมาดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2 อาจารย์เปิดก่อนนะคะ สูตรนี้เราก็จะมาดูที่หลักหน่วยนะคะเป็นแสนบวกร้อยบน2ครั้งบวก10ล่างแล้วก็บวกหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่2 10ครั้งที่3บวก8คงที่นะคะมีค่าเท่ากับ x แล้วก็เดินไปนะ สูตรนี้มีทั้งหมด5ตัวนะคะ5ตัวก็ลองมา ทำแกะสูตรนะลองแกะดูนะคะ งวดที่ออก14อาจารย์ดูก่อนนะคะ14เท่ากันกับงวดที่แล้วนะคะตรง14เราก็จะมาทำที่18เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ สูตรก็ยาวหน่อยนะคะเดี๋ยวลองแกะสักงวดเดียวพอนะคะเพราะอาจารย์ทำมาให้เรียบร้อยแล้วลองแกะ ตรง1ที่ออก14นะคะแล้วก็มาแกะที่18นี่นะคะ มีหลักแสนร้อยบน2ครั้งแสน นะคะเลข5ร้อยบนเลข2นะคะ แสนห้าร้อยบน2ครั้งนะคะแล้ว10ล่างกับหน่วยล่าง10ล่างเลข1นะคะหน่วยล่างเลข8 10ล่างเลข1หน่วยล่างเลข8นะแล้วก็หน่วยครั้งที่2กับ10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่2 8 10ครั้งที่3 9นะมี8มี9แล้วก็ตัวนี้คือ8คงที่นะคะ ลองบวกกันนะคะ5 6 7 8 9แล้วก็เป็น10นะคะ10แล้ว18 8 2 16 6กับ9ก็เป็น15เอา5กับ8บวกกันก็เป็น3แล้วก็เดินเลยนะคะตรงนี้เราจะบวกอย่างละ1นะคะ3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6แล้ว6บวก1เป็น7อย่างนี้นะคะ ออกที่14นะคะตามนี้เลยนะ ต่อมางวดที่2ก็มีนะคะ4 5นะคะ1 7 2 9ก็มาที่9นี่นะคะ70มาที่0นะคะ69ที่9 23ก็เลข3นี่นะคะ79เลข9นะคะ90ก็เลข0นะคะ83เลข3นะคะ38เลข8นะคะ95ก็ที่เลข5เนี่ยที่เป็นหลักหน่วยนะ57เลข7 82เลข2นี่ตรงนี้ค่ะ83เลข3แล้วก็36เลข6ตรงนี้นะคะ92ก็มาที่เลข2นะคะ30เลข0 57นะคะงวดที่แล้วก็เลข7นะคะ ลองมาดูงวดที่เราจะใช้นี่เลยนะคะ มาที่ตรง แสนแล้วก็ร้อยบน2ครั้งแสนเลข0ร้อยบน2ครั้งเลข5 0กับ5 2ครั้งนะคะ10ล่างหน่วยล่าง5กับ7นะคะ5กับ7แล้วก็เป็นหน่วยครั้งที่2กับ10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่2 5 10ครั้งที่3 1 5แล้วก็1แล้วก็8คงที่5บวก5บวก5นี่ก็เป็น15นะคะ15กับ7นะคะก็เป็น2เอา5กับ7นะบวก2เลยนะคะ บวกกับ7ก็เป็น12 2บวกกับ5ก็เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก8เป็น16นะคะ6แล้วก็เดินไป7 8 9 0นะคะเราจะได้6 7 8 9 0นะคะเป็นสูตรที่2ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด ตามนี้แล้ว เดี๋ยวจะมีอีกสูตรหนึ่งนะเป็นสูตรตัวแปรอาจารย์จะเอาแค่2สูตรก่อนนะคะที่เดินดีๆแล้วเดี๋ยวมาอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวค่อยเทียบให้ชมนะคะ เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะคะ58147ตรงไหนเอ่ย58147นี่ค่ะ581470นะคะตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูนะคะดูเอาแค่2สูตรนี้ก่อนนะคะอาจารย์ ทำ2สูตรนี้เอามาเทียบชนให้ชมนะคะมี ตั้งแต่ อาจารย์เอามา ตั้งแต่งวดที่ออก69นะคะ69เอาลดลงมาหน่อยหนึ่งค่ะมันเข้าอยู่แล้วทั้ง2สูตรแต่มาดูที่ตัวชนนะคะ2ตัวชนนี้ งวดแรกจะชน569นะคะจริงๆมันเข้ามามากกว่านี้นะคะอาจารย์เอามาให้ดูเป็นระยะเล็กน้อยก่อนนะคะมันก็ไม่น้อยนะคะก็เยอะอยู่นะคะดูเพื่อการเปรียบเทียบนะคะ69นะคะชนที่3ตัวนี้นะคะก็ออกที่9อันนี้ก็ชน3ตัวเหมือนกันนะคะออก23ก็เลข3นะคะ79ก็เลข9นี่ชน4ตัว2งวดเลยนะคะ90ก็ที่4ตัวนี้นะ ต่อมางวดที่5นี่ก็ตัวเด่นที่ชนเป็นหลักหน่วยก็มี9023นะคะออก83ก็มาที่3มีงวดที่6นี่ค่ะก็ชน2ตัวนะคะ7กับ8นะคะมาที่38นะคะอย่างนี้ก็ดีนะคะเพราะว่ามันจะได้น้อยตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ 38ถือว่าน้อยตัวนะคะต่อมาก็เป็นชนที่1 2 5ก็ออก95นะคะก็มาที่เลข5อันนี้ชน4ตัวนะคะ จากอันนี้จาก5ตัวกับ6ตัวก็ลดเหลือ4ตัวนะคะถือว่า4ตัวนี้ก็เยอะที่สุดแล้วนะคะเยอะที่สุดลดจาก5ตัวนี้ไป1ตัวลดจาก6ตัวนี้ไปถึง2ตัวนะคะ ต่อมาก็เป็น1กับ2อีกแล้วนะคะมี2ตัวออก8 2ตรงนี้นะคะเหมือน7กับ8นะคะเป็น น้อยตัวก็คือมี2งวดนี้แล้วนะคะ2งวดที่อาจารย์ใส่ดาวไว้ให้นี่นะคะออก8 2ต่อมาก็เป็นตรง013นี่ออก8 3นะคะชนที่3ตัว ต่อไป3กับ6นี่ก็มี5 6 9นี่ก็ชนแค่เลข6ตัว เลข6นี่นะคะมา3ตัวนะคะชน3ตัวนี้ ชน3ตัวก็ ถือว่าไม่เยอะนะคะถ้าชน3ตัวนี้ถือว่าไม่เยอะ ก็มาตรง36ก็เข้าที่เลข6อันนี้ก็ชน3ตัวเหมือนกันนะ8 9 2นะ ก็ออกมาที่9กับ2นี่นะคะก็เป็นตัวเลข2ส่วน ตรง30นะคะงวดที่ออก30นี่ก็ชน3ตัวชน3ตัวมา4งวดเลยนะคะ4งวด4งวดนะคะ ชน3ตัวนี้ก็เยอะอยู่เยอะหลายงวดเนี่ย4ละ1 2 3 4 5 6 7งวดเลยนะคะที่มาชนถึง3ตัวนี้มี7งวดเลยนะคะในทั้งหมด15งวดที่อาจารย์ทำมาให้ชมเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเป็นตัวอย่างไม่ทราบว่ามันจะไปต่อไหมนะคะเรามาดูตรงงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วที่ออก57ไหนนะคะ57อยู่นี่นะคะ57ก็ชนกันถึง3ตัวนะคะมี781นะคะ781นะคะ78แล้วก็1นะคะ3ตัวนี้ออกมาที่57นะคะ3ตัวมาเลยนะคะ3ตัวแล้วมาดูงวดที่เราใช้แล้วเราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทำให้เรียนสอนแล้วนะคะสอนแล้วก็ทำให้ชมเลยนะคะมี1 2 4 5 7 8นะคะ ตรงไหนนะคะ1 2 5 7 8เมื่อสักครู่นี้นะคะดูไปแล้วนะอาจารย์จดวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วอีกสูตรหนึ่งก็6 7 8 9 0นะคะอันนี้ก็ได้เลขตัวเดียวกันอย่างที่บอกไปนะคะอันนี้ก็6 7 8 9 0จะชนกันแค่2ตัวนะคะจะเป็น ดาวที่3นะคะจะมาต่อไปไหมนะคะตรงนี้ สำคัญนะคะว่าจะมาไหมนะจะมาไหมทีนี้มันจะมีบางสูตรเนี่ยสูตรลักษณะแบบหลักหน่วยล่างนะคะที่อาจารย์ทำไว้นี่ก็มีหลากหลายสูตรส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยมันจะมีมาบางสูตรก็มีเข้านะคะ เข้ามาแล้วก็มาหลุดนะคะเนี่ยเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วหลุดนะคะแล้วก็มาเข้าอย่างนี้นะคะแล้วก็หลุดนะคะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้ใช้นะคะเอามาเปรียบเทียบให้ชมเฉยๆนะ แล้วก็อันนี้ก็เอามา ก็เข้ามานะคะยาวมาเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็มาหลุดอีกตรง83นะคะ อันนี้ก็ถือว่าจากช่วงแรกๆเนี่ยค่ะก็มาแล้วก็ หลุดนะคะมาแล้วก็หลุดนี้แล้วก็มายาวนิดหนึ่งนะคะอีก3งวดแล้วก็หลุดนะคะต่อมาตรงนี้ถือว่ายาวอยู่นะคะเนี่ยก็เข้ามาดีนะคะแล้วมันหลุดนะคะแล้วก็ตอนนี้เข้ามาแล้ว1 2นะคะ3 4งวดนะคะ4งวดอาจารย์ไม่ได้ใช้สูตรนี้นะคะเพราะว่าตะกี้นี้ใช้สูตรอื่นนะคะก็ลอง มาให้ชมนะคะตรง4งวดนี่ค่ะ4งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่5นะคะดูซิว่ามันจะมาต่อไหมอาจารย์ก็เลยมาใช้ตรงที่ดินสอนี่เขียนไว้ให้นะคะเนี่ยนะ เพิ่งจะตั้งแต่หลุดนะแล้วเริ่มเข้ามานี่ค่ะ4งวดนี้นะคะแล้วงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5ถ้าเข้าต่อนะคะเรามาดูเลขนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น ที่569ใช่ไหมคะ569อันนี้มี6กับ9นะคะ6กับ9ที่ชน569ก็แสดงว่าตอนนี้จะเหลือแค่2ตัวนะคะก็คือเลข6กับเลข9นะคะก็มาที่เลข6นะคะออก36เหลือ2ตัวนะคะ เลขตรงนี้ขอใช้เป็นดินสอนะคะเลข5นี่ก็จะไม่มีนะคะจะเหลือ6กับ9ให้เลือกนะคะก็มาที่36ต่อมาตรงนี้นะคะ2 5 8 1 4 7นี่นะคะ ก็มีแค่2กับ8นะคะ2กับ8ก็คือตัวนี้นะครับก็มี2กับ8ตัว9นี่ก็จะไม่มีนะคะในสูตรนี้นะก็จะเหลือ2ตัวนี้ก็ออกมาที่92นะออกมาที่92ต่อมา งวดนี้นะคะมีอะไรคะ5 8 1 4 7 0ก็มีทั้ง1ทั้ง7และทั้ง0เลยนะคะทั้ง1ทั้ง7แล้วก็0ก็ตัดไม่ได้นะคะมี3ตัวนี้นะก็ออกมาที่30นี่ก็ถือว่าอยู่ไม่ได้ช่วยให้ตัดนะคะเหมือนเดิมอยู่นะเหมือนเดิมพองวดอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ7 8 1นะคะอันนี้ก็มี7 8แล้วก็1นะคะ7 8 1ก็มี3ตัวเหมือนเดิมนะคะ มี3ตัวเหมือนเดิมก็มาที่57นะคะสูตรนี้ ต่อมางวดที่15นี่นะคะ มีตรงนี้เราได้แล้วนะคะคือ7กับ8แต่ตรงนี้ไม่ทราบว่าจะมาต่อไหมคะมาหรือเปล่าอันนี้อาจารย์ไม่ทราบนะคะเอามาทำให้ดูเฉยๆอันนี้ได้7กับ8ใช่ไหมคะดูนะคะตรงนี้ก็มี7กับ8นะคะโอกาสของการมาก็โอเคนะอาจารย์ก็ว่าน่าจะใช้ได้นะเพราะมันสัมพันธ์กับสูตรนี้เพิ่งกำลังจะเข้าด้วยนะคะเข้ามาเพิ่งจะเข้ามาประมาณแค่4งวดนี้เองแต่อันนี้2สูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะอันนี้ยังไม่หลุดนะมาก็หลายงวดอยู่นะคะนะตะกี้นี้ลืมบอกจำนวนงวดก็เยอะอยู่นะคะ อยู่ท้ายๆนะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูก็ อะไรคะเนี่ย ก็ประมาณ6 7นี่อันนี้ก็20กว่างวดนะคะ20งวดนี่ค่ะ งวดที่20แล้วเนี่ย ไม่ทราบจะมาต่อไปไหมนะ มาต่อไปถ้ามาต่อก็ดีไปนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ20งวดเท่ากันเลยนะ20งวด ตรงนี้นะคะ1 2 4 5 7เนี่ย1 2 4 5 7กับ1 2 4 5 7ตะกี้6 7 8 9นี่20งวดค่ะอาจารย์ทำให้ดูแค่15งวดเองนะคะ15งวดนะ ตามนี้นะคะ มี7กับ8นะคะที่เป็นหลักหน่วยที่เด่นนะอันนี้ตามสูตรของหลักหน่วยเลยนะคะตามสูตรของหลักหน่วยแล้วเอามาจับชนกัน2สูตรนะก็ชนกันที่2ตัว ชอบตัวไหนก็ลองดูนะคะ อาจารย์ก็สอนไปแต้มไปแล้วลองเอาไปจับแต้มดูนะคะเหลือหลัก10นะคะหลัก10โดยตรงอาจารย์ยังไม่ได้วางนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะวางให้ตอนเช้าเลยนะคะเป็นสูตรแรกเลยนะ อาจจะมีสูตรเด่นสูตรอื่นปะปนไปด้วยนะคะแต่อาจารย์ จะวางสูตรหลัก10ก่อนนะคะเป็นไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วจะมาวางที่หลักหน่วย ไม่ใช่นะคะเอาวางที่ตัวเด่นนะคะ สำหรับเมื่อเช้านี้อาจารย์ก็วางไปแล้วจะเป็นเด่นล่างนะคะเป็นสูตรเด่นล่าง2สูตรนะคะเป็นสูตรเด่นล่างมี2สูตร นะ2สูตร มันจะไม่ชนกันนะคะใน2สูตรนั้นใครยังไม่ได้ชมน่าจะเข้าไปชมสักหน่อยนะคะเพราะอาจารย์ก็ว่ามันก็ น่าสนใจอยู่นะคะในสำหรับที่เราเป็นนักเสี่ยงโชคนะคะเราต้องศึกษา ดูหลายๆสูตรนะคะสูตรไหนที่เราชอบเราก็ เอามาใช้ในงวดที่เราจะใช้จริงนี้สูตรไหนที่ไม่ชอบเราก็เรียนรู้ไว้ก่อนนะคะไอ้เผื่อสูตรที่มันไม่ชอบถ้าเผื่อมันเข้ามาเราจะได้รีบไปตามในงวดหน้าเลยจริงไหมคะนะ รู้ไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะเรา เรียนรู้นะคะเรียนรู้เพื่อที่จะไปเสี่ยงโชคนะจะได้มี หลักเกณฑ์ในการเสี่ยงนะคะไม่ต้องไปสเปะสปะนะ สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์ก็ฝากไว้นะคะเป็นสูตร หน่วยนะคะหลักหน่วยล่างนะคะวางให้ชมนะคะเป็น ระยะที่ ก็พอสมควรอยู่นะคะยังไม่หลุดเลยนะคะ2สูตรนี้แล้วเอาสูตรที่3นี่มาแนบไว้ให้ชมนะคะ เผื่อมันจะยังไงต่อไปนะคะมันก็ถือว่าเดินดีนะคะสูตรมันก็ต้องมีหลุดบ้างนะอย่างเงี้ยในสูตรที่3นี่นะคะมันก็ต้องมีบ้างนะคะ ก็มีหลุดแล้วก็เข้านะคะหลุดแล้วเข้าเลยนะคะถ้าหลุดแล้วเข้าตลอดอย่างนี้ก็น่ายังไม่ต้องทิ้งสูตรนะคะเก็บไว้ก่อนนะ ในสูตรที่3นี้สำหรับ2สูตรนี้อาจารย์ก็ไม่ทราบว่าจะไปต่อกันไหมนะคะถ้าเกิดทั้ง2สูตรนี้โดยเฉพาะสูตรที่3นี้เดินทั้งหมดเลยนะคะตัวเด่นก็จะได้ตัวเลข7กับเลข8อย่างที่อาจารย์ทำให้ชมนะคะเอาไว้พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ